ยกเตียงสองมือโอ้โห ขายไปตัวผอมอีกแล้ว ต้องชนะอยู่แล้วอย่า แบบนี้นี่น่าจะออกนอกจักรวาลกันอย่างแน่นอนเลยนะ เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Lifting Hero ยกน้ำหนักเพิ่มขนาดลำตัวนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าชายที่รูปร่างผอมแห้งคนหนึ่ง หน้าตาก็คล้ายๆกับตัวละครใน Roblox กันเลยนะสำหรับในเกมนี้เราจะได้ค่อยๆ ยกน้ำหนักจากสิ่งที่มีขนาดเล็กเพื่อเพิ่มพละกำลังและขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น และค่อยๆ ยกสิ่งของที่มีขนาดและน้ำหนักที่มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวเล็กตัวนี้จะสามารถยกสิ่งของอะไรกันบ้าง พร้อมที่จะรับชมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะ เริ่มมานะครับ เราจะเริ่มโอ้โห กดกดยกแบบว่าดินสอไปก่อนเพื่อน อื้อหือน้ำหนักเบาเหลือเกิน <laughs> ตัวเริ่มจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่า อุ้ย เหมือนกับว่าเริ่มจะมีกล้ามเนื้อครับผม เปลี่ยนกล้ามเนื้อให้กลายเป็น นี่ เปลี่ยนเป็นเงิน <laughs> โอ้ยกลับมาผอมแห้งเหมือนเดิม ตอนนี้ซื้อนี้ไป อ่า สามารถยกไม้ได้ครับผม สำหรับไม้อันนี้ บวกกำลังครั้งละสองหุ้ย ตัวเริ่มขยายใหญ่ขึ้น มีการอัปเกรดอะไรเอ่ย ยกน้ำหนักอัตโนมัติด้วยความว่องไวมากขึ้น หรือว่าบวกพละกำลัง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คูณ เออ เป็น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ไปก่อน อ่า ยกไปเรื่อยๆปุ๊บ ครั้งนี้ก็ขายไป อุ้ย ตัวผอม นี่ แท็บเล็ต โอ้โห auto click สามสิบ วินาที มาแล้วจ้า โอ้โห ยกแท็บเล็ต ลำตัวนี่เพิ่มขึ้นอย่างโคตรว่องไวกันเลยนะ แค่ยกน้ำหนักนี่ก็เปลี่ยนคนให้กลายเป็นยักษ์ได้ด้วย ขอทำการดูโฆษณาเพื่อรับน้ำฟรีหน่อยนะ นี่ได้น้ำดื่ม มา โอ้โห น้ำดื่มนี่เพิ่มพลังกายได้ครั้งละห้ากันเลยทีเดียวนะ ขายไปตัวผอมอีกแล้ว ครั้งนี้บาสเกตบอล นี่ บึกบึนแบบแม่ทันตาเห็นครับผม แล้วก็อัปเกรดกันหน่อยสิ speed ในการยกน้ำหนักเพิ่มขึ้น เออ แล้วก็ โอ้โห ออฟไลน์ได้เงิน up up ไว้ก่อน ตอนนี้เราควรจะแม่เก็บเงินกันก่อนอย่างเดียวนะ อย่าเพิ่งไปใช้อะไรพร่ำเพรื่อ ดูกระเป๋าหน่อยสิ โอ้โห นี่ก็คือสิ่งของที่เราสามารถทำการปลดล็อกได้ครับผม ดูโฆษณาเอาฟรีอีกอันหนึ่งเลยละกันนะ โอ้โห คูณสองการยกน้ำหนักได้ขวดมาแล้วจ้า ตอนนี้ก็ ครั้งละยี่สิบ เดี๋ยวเราจะต้องทำให้เจ้านี่กลายเป็นยักษ์ที่ยิ่งใหญ่กันให้ได้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนให้กลายเป็นถังน้ำแข็งอย่างนั้นเหรอ โอ้โห ถังน้ำแข็งเฮ้ยดูสิเราสามารถทำการเปลี่ยนมุมมองได้ด้วยแม่ยกน้ำหนักขนาดตัวนี่เหมือนจะแบบว่าตัวใหญ่เกินสะพานไปแล้วนะนี่แล้วก็ขายไปโอ้โหกลับมาตัวจิ๋วแต่ว่าการยกน้ำหนักของเรานี่ช่วยเพิ่มขนาดตัวได้อย่างโคตรว่องไวซื้ออันใหม่นี่ท่อนไม้ครับผมอุ้ยใช้สองมือในการยกโอ้โห อย่างนี้ก็เพิ่มความเร็วในการยกได้สองเท่านี่ยกซ้ายขวาสลับกันไป แม่ขนาดลำตัวก็สูงมากกว่าเดิมแล้วนะตอนนี้เอาละเพื่อน ครั้งนี้เพิ่มขนาดอย่างว่องไวที่สุดอย่าปะปรือปะปรือเก้าอี้อันนี้ลองใช้ดูสิตอนนี้ก็โอ้โห ใช้เก้าอี้ gaming เฮ้ยยกน้ำหนักแบบสบายเก้าอี้ gaming อืมขายไปก่อนโอ้ยดูสิการยกเก้าอี้นี่ช่วยเพิ่มขนาดลำตัวได้โคตรไวอัปเกรดกันสักนิดหนึ่งการยกคูณไปเลยอืมเยอะๆครั้งนี้ก็ยกรัวๆปั๊บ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 มีโหมด battle กันด้วยนะไหนดูสิเอาละยกเก้าอี้ปะทะยกกีตาร์ไฟฟ้า มาปะทะกันหน่อยใครจะเป็นคนที่ขยายขนาดลำตัวได้มากกว่ากันเอ้ยก็ต้องฉันอยู่แล้วสิมีเวลาอีกประมาณสิบห้าวินาทีเอ้ยตอนนี้ สามพัน กว่า สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับผมชนะเย่โอ้โห คราวนี้กลายเป็นยักษ์ไปแล้วเพื่อน ตัวโคตรใหญ่ครับผมเดี๋ยวเราก็ขอทำการคูณกล้ามเนื้อแล้วก็ใช้สองมือในการยกแป๊บหนึ่งมาเก้าอี้ gaming สองเท่าตอนนี้โอ้โหเลยทางด่วนอืมเดี๋ยวเราจะต้องสูงแบบว่าเกินบอลลูนลูกนี้ไปให้ได้ขอทำการปลดล็อกรถเข็นช้อปปิ้งกันแป๊บหนึ่งยกแบบโคตรชิลอืมต่อไปก็ทีวีเก่าๆนี่เราก็ขอทำการขายไปให้หมดก่อน เอออุ้ยเป็นไงเราจะเห็นยก ทีวีเก่านี่เพิ่มน้ำหนักได้ขนาดไหนเอาละ battle กันต่อสินี่ครั้งนี้สู้หูยรถเข็นต้องชนะอยู่แล้วอย่า กดรัวๆนี่สู้กับผู้หญิงด้วยเอารถเข็นจะมาสู้กับทีวีอย่างนั้นล่ะเป็นไปไม่ได้หรอกอย่าประมาทผู้หญิงคนนี้เฮ้ยสามสองหนึ่งโอ้โหชนะครับผมว้า ครั้งนี้เป็นไงล่ะเพื่อนขอยกจักรยานกันหน่อยสิ จักรยานก็เทียบกับขนาดตัวนี่เล็กจริงๆมาเลยจ้า หูยตอนนี้ยกจักรยานสองมือเฮ้ยรีบเปลี่ยนไปเป็นโต๊ะกันเถอะแม่เป็นโต๊ะที่โอ้ได้ครั้งละสามร้อยเจ็ดสิบเฮ้ยใหญ่สุดๆตอนนี้ก็ขอทำการอัปเกรดนี่การยก เกือบคูณสองแล้วก็ speed เออยกไวขึ้นสงสัยต้องขายทิ้งไปก่อนขายน้ำหนักโอ้ยแล้วก็กลับมายกโต๊ะได้ห้าหมื่นแล้วเพื่อนนี่อัปเกรดมาปั๊บต่อไปก็เป็นการยกเตียงเฮ้ยจะทำได้อย่างนั้นล่ะยกเตียงสองมือโอ้โห โอ้ยแม่อย่างกับพัดอืมขยายตัวเร็วไปไหมเนี่ยโคตรว่องไวครับผมโอ้โห ตอนนี้ขนาดตัวก็อืมเกือบจะอุ้ยเลยตึกไปแล้ว <laughs> เท่านั้นยังไม่พอนะเราจะต้องไปจนถึงเครื่องบินด้านบนต้องยกของที่น้ำหนักมากขึ้นกว่านี้อีกตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นท่อนไม้กันแล้วโอ้ยยกทีเดียวดูตัวสิ ขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยเพื่อนต่อไปเป็นเรือครับผมโอ้โหคนบ้าอะไรวะเนี่ยยกเรือมือเดียวก็ได้อืมจะสุดยอดเกินไปแล้วโอ้ สองมือไปเลยมาพับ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  เดี๋ยวเราไปยกล้อรถกันต่อนะอือหือล้ออันนี้โอ้โหอย่างกับล้อสิบล้อผมเป็นแบบว่าเทียบกับขนาดตัวดูสิต่อไปก็ตู้เย็นครับผมนี่ ตู้เย็นนี่โคตรใหญ่ตอนนี้เราก็ไปทำการ battle กันเลยดีกว่านะเออครั้งนี้พลังน่าจะเยอะโอ้โหยกอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นการยกตู้เย็นเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูสีสูสีแต่ต้องกดให้เร็วกว่าใครจะเป็นผู้ชนะสาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับผมชนะโอ้โห เฮ้ยตอนนี้กลายเป็นยักษ์ใหญ่ไปแล้วอืมเห็นภูเขาด้านหลังจากที่ไม่เคยเห็นตอนนี้ก็มายกแม่กลองกันเถอะนะอืมอุ้ยตัวโคตรสูง อย่าปึ๊บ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 เฮ้ยขึ้นรัวๆครับผมตอนนี้ก็เหมือนจะเกินแบบว่าพวกเครื่องบินที่เราเคยเห็นตอนตัวเล็กๆไปแล้วนะแม่ขึ้นมาสูงถึงเครื่องบินเอาละต่อไปเป็นการยกเหมือนหัวฉีดที่ต่อกับสายยางดับเพลิงอือหือมองแทบไม่เห็นแม่มองไม่เห็นมือถือเลยนะขายไปโอ้โหตัวจิ๋วเฮ้ยดูสิได้มาหกแสนตอนนี้ดูนะบรึด <laughs> บรึดอื้อหือเกินไปไหมเนี่ยยกเปียโนกันเถอะนี่เปียโนนี่อื้อหือโคตรใหญ่ยังพอจะมองเห็นอยู่นะต่อให้ตัวใหญ่ขึ้นเออปั๊บปั๊บปั๊บต่อไปเป็นมอเตอร์ไซค์ ยกมอเตอร์ไซค์สองมือปั๊บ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 เดี๋ยวเราก็จะรีบเร่งอืมความไวเออในการยกชึบชึบชึบเออเกินจุดเดิมไปแล้วเพื่อนทั้งคูณสองแล้วก็ทั้งสองมือโอ้กำลังจะถึงสามร้อยฟุตว้าวสุดยอดอุ้ยตัวโคตรใหญ่แบบนี้นี่น่าจะออกนอกจักรวาลกันอย่างแน่นอนเลยนะต่อไปเป็นการยกตู้เซฟเป็นของที่น้ำหนักเยอะแม่น่าจะเพิ่มพลังได้อย่างยอดเยี่ยมตู้เซฟแม่ขนาดโคตรเล็กมีใครมองเห็นบ้างไหมเอ่ยตอนนี้ battle กันหน่อยสิอ่าตัวใหญ่ปะทะโอ้ยแบกธงไหวไหมเนี่ย ตอนนี้เฮ้ยเป็นรองครับผมว้ายต้องรีบเร่งโอ้โหทำไมธงมันหนักกว่าตู้เซฟวะเนี่ยสงสัยจะเป็นธงที่มีขนาดยาวมากอุ้ยต้องใช้สองมือไหมเนี่ยเอาละสองมือรีบเร่งครับผม เฮ้ยต้องชนะอือหือ เกือบไป โอ้โห ดูขนาดตัว ตอนนี้นี่ยิ่งใหญ่อลังการนะผมขนาดใกล้เคียงกับภูเขากันเลย ถ้าเราใหญ่พ้นจากเมืองนี้นี่ อืม มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเคนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ แม่จากตัวขนาดจิ๋วๆแบบนี้ แม่ขึ้นมาจนขนาดใหญ่อลังการได้คิดดูสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้กันดูก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจูบจูบ